สวัสดีครับ ก็ part นี้ก็มารีวิวกันเต็มๆเลยนะครับ part ที่แล้วเปิดกล่องใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ในตัว i หรือตัวลิงก์นะครับ อ่ะ ก็ อ่ะ ที่จริงอ่ะมันมีชื่อเต็มอยู่คือ Shinkocchou Seihou ก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ อ่ะ ชิชิโจกุเซโฮเนี่ย แต่สำหรับผมผมขอเรียกว่า เอส เอส เอฟ สองจุดศูนย์ ซะดีกว่านะ อ่ะ ก็อ่ะอันนี้ที่อยู่ข้างหน้านี้ก็คือ เอส เอส เอฟ Ultraman Tiga Multi Type นั่นเองนะครับ อ่า ก็อ่ะวนให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นนูนๆสสีเงินนะครับ อ่า ด้านหลังก็อ่ะสามารถทำอะไรได้บ้างนี่ action ได้เหมือนจริงเนี่ย ดูเผินๆเหมือนในหนังเลยนะ อ่า ทำท่าลำแสงสเปเลียนก็ได้ อ่า นี่ action ระดับ Big Ass ก็ยังได้เลยนะ อ่า เรามาเปิดกันเลยดีกว่า นะ อันนี้ก็ให้ดูอีกรอบนึง คู่มือฮะ เนี่ย ลูกเล่นขนาดนี้ ไม่ธรรมดาฮะ นี่คือสิ่งที่ เอส เอส เอฟ สองจุดศูนย์ สามารถทำได้มา <laughs> มือก็ปั้นอย่างดีเลยนะ บอกแล้วว่าอ้างอิงมาจากสูตรแอคเตอร์นะ นี่ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเล่นไม่ถูกอยู่ดีนะ เออ มา เปิดเลย ฟึบฟึบอ่า ออกไปก่อน การมาซะอย่างดีเลย อ่ะ โอเคครับ และนี่ก็คือ นี่ครับ เอส เอส เอฟ สองจุดศูนย์ Ultraman Tiga Multi Type นะครับ อ่า Ultraman Tiga Multi Type นะครับ ก็เป็นร่างพื้นฐานของ Ultraman Tiga นะครับ ที่มีความสมดุลทั้งพละกำลังและความเร็วนะครับ ก็เนี่ยสังเกตได้ครับ สีแดงแล้วก็สีม่วงนะครับ อ่า นี่โอ้โห ยังไม่ได้แกะตรงนี้เลย <laughs> แต่ดูรูปทรงแล้วคือสวยจริงๆนะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราอ้างอิงมาจากสูตรแอคเตอร์เลยนะครับ อ่า เป็นไงล่ะ เอส เอส เอฟ หนึ่งจุดศูนย์ คงไม่มีทางทำได้ถึงขนาดนี้นะ อ่า ส่วนตรงเนี้ย ตรงเนี้ย อ่ะ จะเป็นยางก็คงต้องทนุถนอมเป็นพิเศษนะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอแกะไอ้ตรงพลาสติกก่อนแล้วกันนะ อ่า อ่ะ ตอนนี้ผมได้ทำการแกะพลาสติกออกแล้วนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะแกะยากขนาดนี้นะ ก็ต้องมาถอดแขนออกเลย ก็ดีนะที่กลับเข้าไปได้เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรนะ อ่ะ ตัวรูปทรงเนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับว่าอ้างอิงมาจากสูตรแอคเตอร์จริงๆเลยนะครับ คือสูตรแอคเตอร์ที่เขาใส่ถ่ายทำในเรื่องนะ อ่า คือโหสมจริงมากๆอ่ะเออเหมือนจริงมากอ่ะ คือเหมือนในหนังเลยอ่ะเห็นแล้วแบบ <tsk> น้ำตาจะไหล นี่ด้านข้างก็เท่ด้านด้านหลังก็เท่เหมือนกันนะครับอ่า แต่วัสดุเนี่ย ตรงเนี้ยน่าจะเป็นยางอ่อนนะไม่รู้ว่าเป็น พี วี ซี หรือเป็น ที พี อี นะเพราะว่าผมได้ล็อตหลังมาคิดว่าน่าจะเปลี่ยนวัสดุแล้วมั้ง ไม่ <laughs> ได้ซื้อล็อตแรกครับ <laughs> ไปดูใกล้ๆก่อนนะครับอ่า สวยนะเนี่ย แต่ว่า เมื่อกี้ผมลองขยับเทสแล้วนะก็คืออาจจะต้องระวังตรงนี้แหละเพราะว่าถ้าเสียสีมากๆก็อาจจะมีปัญหาได้นะเออ แต่ผมเชื่อว่าพอมาเป็น เอส เอส เอฟ สองจุดศูนย์ แล้วเนี่ยอ่ะ อะไรอะไรน่าจะอิสระขึ้นกว่า หนึ่งจุดศูนย์ นะคิดว่านะอ่ะ นี่ นี่ดูให้ดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับนี่ยังไม่ได้ขยับอะไรเลยนะครับ อ่ะ หัวก็ทำออกมาสวยนะ นี่ ลองขยับดูเล็กน้อยเนาะ คลิก คลิก ได้สุดแค่นี้อ่ะ โอเค ตรงนี้เป็นยางอย่างที่บอกไปครับ อ่ะเดี๋ยวลองขยับแขนสักข้างนึงนะขยับแค่ข้างเดียวพอนะอ่ะ โอเคครับแขนหมุนได้ นี่ แต่ต้องระวังตรงนี้สักนิดนึง เดี๋ยวจะมีปัญหาอ่ะ เราขอลองกางมั่งดีกว่าอ่ากางได้โอเค ตรงนี้สามารถหมุนได้นะครับอ่าตรงนี้หมุนได้ ตรงนี้ไม่ได้หมุนตามนะ อ่าโอเค ก็อันนี้หมุนได้ สามร้อยหกสิบองศาจ้ะ อันนี้แขนสามารถ งอพับได้อ่า อีพับได้ประมาณนี้เลยโคตรสุดยอดอ่ะ โอเคมือหมุนได้แน่นอน อ่า โอเค ตรงนี้ก็ขยับได้แต่ว่าแต่ก็ไม่ควรจะไปขยับมันมากนะเพราะว่ามันเป็นยางนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังนะอ่า เนี่ยตรงนี้ก็ด้วยเนี่ยตรงนี้ก็เป็นยาง นุ่มมากเลยเนี่ยจับแล้วเสียวเสียวไอ้ว่าแขน แขนสองข้างขาทั้งสองข้าง หัวเนี่ยคือเป็นพลาสติกนะแต่ว่า ส่วนบริเวณนี้คือนุ่มมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่อยากจะให้ไปแตะต้องมันมากนะเอาจริงๆป่ะ เป็นการเล่น เอส เอส เอฟ สองจุดศูนย์ ที่แบบต้องระแวงไปด้วยอ่ะเออ อ่ะขาสามารถ แงกได้อ่ะ งอได้อ่ะข้อเข่าสามารถ ครับงอได้ประมาณนี้โอเคโอ้โห นี่แหละเอื้อเขาบินเอื้อ เออ รู้สึกว่าโอเคหุย บอลจอยมันไหลช่วงด้วยอ่ะเออ ส่วนเท้านี่เอาจริงๆถ้าเป็นไปได้จะขอไม่ยุ่งซะดีกว่านะ เดี๋ยวจะมีปัญหา ไม่อยากจะยุ่งกับเท้า ยุ่งทีไรบรรลัยทุกทีเลยอ่ะ ตรงนี้สามารถลงมาได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ คอยดูนะครับ นี่อ่า วิธีแหกก็ ง่ายๆนะครับ นี่แค่นี้ก็ลงมาแล้วอ่า นี่ประมาณนี้เลยอ่า นี่ได้แล้วอ่า โอเค ลองแหกดู อ่ะแหกได้สุดก็ประมาณนี้ แหกได้แค่นี้ก็พอละเสียวไส้อ่ะเอาตรงว่า อ่า เป็นจุดขยับที่ค่อนข้างโอเคมากเลยนะ เดี๋ยวท่าทางก่อน เดี๋ยวต่อไปเรามาทำอะไรกันดีพี่แจ๊บ ต่อไปเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนพวกชิ้นส่วนมือกับเอฟเฟกต์ลำแสงสเปเลียนกับ Color Timer มั่งนะครับก็จะเปลี่ยนนิดเดียวพอนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยว่า accessory ที่ให้มาก็ เยอะอยู่นะเนี่ย สิบเอ็ดโอ้โห สิบสามชิ้นเลยนะครับมือเนี่ยอ่ะให้ดู ใกล้ๆเลยครับว่า มันแถมมาอย่างคุ้มมาก แล้วผมมีความรู้สึกว่ามือเนี่ยทำออกมาได้แบบ เหมือนสูตร Actor เช่นเคยนะครับอ่ะ สิ่งที่จะไม่เหมือนเลยก็คือเอฟเฟกต์ลำแสงอะปกติมันจะต้องมีมือติดมาด้วยถูกไหมอ่ะคราวนี้ติดมากับแขนเลยนั่นหมายความว่าคุณต้องถอดแขนออกแล้วก็ ต้องถอดแขนเอาง่ายๆเออเป็นการเปลี่ยน ชิ้นส่วน part ที่ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยนะอ่ะอาจจะเกิดขึ้นกับ เอส เอส เอฟ สองจุดศูนย์ นะอ่ะ ก็อันนี้ก็เป็น เอส เอส เอฟ สองจุดศูนย์ ตัวแรกของผมด้วยดิเออเพราะฉะนั้นอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนมือสักชุดหนึ่งแล้วกันนะเยอะ ปึ๊บ ไอตอนถอดอะถอดง่ายนะ เออแต่ว่าเวลาใส่ใส่ยากเอาจริงๆป่ะ แต่ก็ยังใส่ยากอยู่ดีแหละเออก็เอาง่ายถ้าใส่ถูกจุด มันก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ถ้าใส่ผิดก็นั่นแหละ ปึ๊บใส่ง่ายจริงๆเลยอ่า ลอง action สักหน่อยดีไหมเออ อ่าก็ประมาณนี้เลยครับ จับ โอ้จะพยายามโพสท่าเท่าที่โพสได้นะครับอ่า สวยมาก ต่อไป มาเปลี่ยน Color Timer กันครับ มาขอหา Color Timer นี่ Color Timer ค่อนข้างเล็กมากเลยนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยไม่สิ อ่ะ วิธีเปลี่ยน Color Timer ที่ถูกต้องนะครับ ก็คืองัดตรงข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะจะหลุดออกมาเองแบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ ใส่ให้ตรงรูแบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว อ่า โอเค พลังใกล้จะหมดแล้ว อ่า ต่อไปเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนลำแสงสเปเลียนกันบ้างนะครับ อ่ะ จะต้องนี่ อันนี้คือชิ้นส่วนลำแสงสเปเลียนนะครับ โอ้โห ติดมากับแขนแบบนี้เลย คือมันก็ดีอย่างนะว่า คือค่อยมาใส่มือที่หลังดีกว่า เออ อันนี้ก็จะไม่ใส่นะ อันนี้เป็น ขาว ออกขาวเลยนะ อ่า เดี๋ยวขอหามือก่อน เราต้องหามือแบบไหนเนาะ วิธีการคือจะใส่มือก่อนก็ได้ หรือจะใส่ที่หลังก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับ อ่า นี่ คือถ้าเป็น เอส เอส เอฟ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย คือมันจะ ชิ้นส่วนอ่ะ มันจะติดกับมือเลยถูกไหมอ่า แต่อันนี้คือ ติดมากับแขนเลย แล้วก็สามารถเอามือใส่ได้ที่หลัง อ่า เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมาก อ่ะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องถอดไอ้นี่ออกให้ได้ซะก่อน คือถอดออกมานี่คือผมก็มีความเสียวไส้นิดนึงนะ กลัวมันหักเลยอ่ะ เออ นี่ได้แล้ว นี่ได้แล้วครับ ต้องเปลี่ยนมืออีกข้างหนึ่งด้วย โอเค ได้แล้ว ต่อไป เรามาใส่ ลำแสงให้ได้ ใส่ตรงรูก็ถือว่าจบ อ่า ได้แล้ว โอเค ตอนนี้ก็จัด ได้สุดความสามารถก็แค่นี้นะ ก็อ่ะ ลำแสงสเปเลียนก็ถ้าไม่ตายแบบสัญลักษณ์ตัว L นะ อ่ะ ก็ พอได้นะ อ่ะ ก็ คือผมจะบอกว่ามันจะเสียวไส้ก็ตรงยางเนี่ย คือจะมาเกิดจะเกิดปัญหาเสียดสีเนี่ย หลังจากนี้นะ หลังจากที่ทำท่าลำแสงสเปเลียน เพราะฉะนั้น ต้องระวังกันสักนิดนึงนะครับ <laughs> เนี่ย นี่ทำได้แล้ว แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ โอเค ยิงน่าจะหาอะไรมาตั้งซะหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้มไม่รู้ตัวนะ อ่า ก็ได้ประมาณนี้แหละ เออ เดี๋ยวที่เหลือก็ถ่ายรูปเอา อ่ะ ตอนนี้ขอเปลี่ยนกลับมาเป็นแบบโพสท่า action ดีกว่านะ อ่า acting pose ดีกว่านะ เพราะรู้สึกว่ามันโอเคกว่า acting pose ถ้าไม่ตายแล้วมันดูตลกยังไงก็ไม่รู้นะ อ่า ก็ เอาจริงๆอ่ะ คือถ้าเราเล่นถูกวิธีมันก็จะไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยนะ อ่า นี่ขนาดศึกษาดูคู่มือแล้วเนี่ย อ่ะ นี่พอมา action แบบนี้ก็ อ่ะ เหมือนในหนังเป๊ะเลยนะครับ อ่า โอเค พอเรามี เอส เอส เอฟ Ultraman Tiga แล้วใช่ไหม ถ้า เราเอามาวางคู่กับ Action Figure Ultraman Dyna ร่าง Flash Type นี่ก็ อ่า จะเป็นอะไรนะ Ultraman Tiga กับ Ultraman Dyna The Movie เรานักรบ แห่งแสง อ่า ก็ เอส เอส เอฟ สองจุดศูนย์ Dyna ออกมาแล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อแค่นั้นแหละ เออ ไว้ซื้อเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามารีวิวนะ วันนี้เอามาเล่นคู่กับ Action Figure Ultraman Dyna ไปก่อนนะ อ่า ไว้มี เอส เอส เอฟ เดี๋ยวค่อยเอามาคู่กันนะ อ่า นี่ อะไรที่ ไม่เร็ว อ่ะ อีกตัวหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ Ultraman Trigger นะ อ่า เอามา วางคู่กัน มันก็จะดูฟินด้วยนะ อ่า ยุคเฮเซกับยุค เรวะ อ่า พอเอามาวางคู่กัน เป็นตอนที่ สิบเก้า ของซีรีส์ Ultraman Trigger นะ ที่มีพี่แจ๊บมา ด้วย ใครจะไปรู้ว่าพี่แจ๊บจะโผล่มาแบบเซอร์ไพรส์ไม่มีใครคาดถึงอ่ะ เออ ไม่ได้มีการประกาศด้วยนะว่าเขาจะมา เออ แต่พอเอามาวางคู่กับ Ultraman Trigger แล้วมันรู้สึกว่า เป็นอะไรเป็นตัวแทนแต่ละยุคเลยนะ พอมาคู่กัน มันคือสิ่งสิ่งที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนานนะ อ่า ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการ Review S S F Figuarts สองจุดศูนย์ Ultraman Tiga Multi Type นะครับ อ่าถามว่าให้กี่คะแนนดีผมให้แค่ เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะ เพราะว่าต้องมาระแวงไอ้เรื่องยางนี่แหละ อ่า ส่วนเรื่อง คิว ซี ก็อย่างที่บอกไป part ก่อนนะครับว่ามัน Q มันทำออกมาไม่ดีบางส่วนนะครับ ที่เคยบอกไปใน part ที่แล้วนะครับ ก็อ่ะ แล้วก็ การโพสท่าลำแสงอาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าผม อาจจะยังขยับไม่สุดหรือเปล่านะ แต่ก็ ต้องมาระแวงเรื่องยางอีกนะ เพราะว่า เวลาเราจะ โพสท่าไหนก็ตามอะ acting ท่าไหนก็ตามนะ สิ่งที่ต้องระแวงที่สุดเลยก็คือเรื่องยางนะ เพราะว่าปัญหาที่จะตามมาเลยก็คือเรื่องเสียดสี ของยางเนี่ย อ่า สีอาจจะมีถลอกปอกเปิก อาจจะเป็นสีอื่น ก็ได้นะ อ่า ก็หวังว่าในอนาคตจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วนะครับ ก็ ใครที่มีล็อตแรกอ่ะ ผมเข้าใจเลยว่าทุกคนเสียความรู้สึกกันหมดนะ อ่า อันนี้ขนาดผมมาเจอล็อตลีนี่คือยังเสียความรู้สึกได้ถึงขนาดนี้ เออ เห็นแล้วท้อเลยอ่ะ หวังว่า Power Type จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วนะ ก็จะพยายามเล่นเท่าที่เล่นได้แหละนะ จะไม่ฝืนมากเกินไปนะ ถ้าเราฝืนมากเกินไปก็อาจจะไม่ดีต่อตัวหุ่นเหมือนกันนะ อ่า เข้าใจว่า เอส เอส เอฟ สองจุดศูนย์ เนี่ย คือมันสามารถทำอะไรได้เวอร์กว่า เอส เอส เอฟ หนึ่งจุดศูนย์ นะ แต่ก็นั่นแหละ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ ก็อ่ะ เปลี่ยนมือกับ Color Timer บอกเลยว่าง่ายมาก แต่ว่า ลำแสงสเปเรียนนี่ก็คือโพสไม่ได้ดั่งใจแค่นั้นเอง แต่ก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าชิ้นส่วนลำแสงสเปเรียนเนี่ย คือจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นักนะ เออ ไม่ค่อยหนักแขนนะ แต่แนะนำเลยว่าให้หาฐานตั้งมาตั้งด้วยก็ดีนะ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนไปบ่อยๆอ่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีหลวมมั่งก็ได้นะ คืออย่าคิดว่า เอส เอส เอฟ สองจุดศูนย์ มันจะแข็งแรงนะ มันก็ไม่ได้แข็งแรงเสมอไปนะ โอเค เออ ถามว่า action ได้ถูกใจสำหรับผม ผมก็ชอบนะ เอา เนี่ย ดูไกลๆก็เหมือนในหนังเลยนะ เออ ที่เหลือเดี๋ยวจะ ถ้าใครได้เห็นรูปถ่ายแล้วจะร้องว้าวเลยทีเดียวนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ จะ